แม่ครับ คือ ผมมีอะไรอยากถามครับผม
หืม มีอะไรหรือเปล่าลูก
คือเพื่อนของผมนะครับเพื่อนของผมเขา ไปมีอะไรกับแฟนมาครับ
แล้วอยากถามอะไรล่ะ
คือเพื่อนของผมคนนั้นนะครับเขากังวลว่าจะติดโรคทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่าครับเพราะว่าแฟนเขาก็เคยมีแฟนมาก่อนเหมือนกันครับผม
อืมอืม แล้วได้ใช้ถุงยางหรือเปล่าล่ะ
ใช่ครับผม ก็แต่มันก็แบบอาจจะมีบางกรณีใช่ไหมครับที่แบบว่าถุงยางมันขาดใช่ไหมครับผมเพื่อนของผมก็กังวลว่า อาจจะ มีอะไรครับผม
หืม แปลกๆนะ อืม แต่ถ้าใช้ถุงยางอ่ะมันก็ช่วยป้องกันได้เยอะแล้วนะ แต่ถ้ายังกังวลอ่ะไม่พากันไปตรวจล่ะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับแม่แต่แบบผมกลัวว่าผมพูดไปอะครับแล้วเขาจะคิดว่าแบบเราไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่า
หืม
หมายถึงเพื่อนครับผม
สรุปเรื่องของใครเนี่ย
เรื่องของเพื่อนครับ
อืมแม่เข้าใจว่าเรื่องแบบเนี้ยมันพูดยาก แต่ยังไงอ่ะ ก็ต้องคุยกันเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่นะลูก
อืม งั้นผมคงต้องหาเวลาไปคุยกับเขาแล้วครับ
หืม
คุยกับเพื่อนครับผม
อืม แต่ถ้าเป็นเรื่องของลูกอะนะ ก็มาปรึกษาแม่ได้เสมอ
โอเคครับ